สร้างโลกหนึ่ง สวัสดีครับผมนี่ผมกลับมาอยู่ที่พอนะครับผม challenge นี้นะครับผมห้ามพูดคำว่าโอเค ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก อยู่พอสมควรสำหรับผม ผมเรียกเขาว่าโอเค เฮ้ย เกิดการทะเลทรายเหรอ ไม่ต้องตาย จะเกิดอะไรแย่ขนาดนี้เนี่ย เอ้ยเผื่อจะมีพีระมิด เดี๋ยวเราต้องไปหามันก่อน เผื่ออาจจะมีพีระมิด นั่นแหละ คือทะเลทรายเกิดอาจจะดูแบบแย่นั่นไงจะ คือทะเลทรายดูอาจจะเป็น biome ที่แย่แต่มันไม่ใช่เลยนะมันมีพีระมิดไงแล้วก็ผมก็เจอ biome jungle แล้ว ขอบคุณชายนึง แล้วมันจะเข้ายังไงเนี่ยพีระมิดจมดินเหรอ แล้วผมจะหาทางเข้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว สติดิเอ้ย ซอมบี้ หนึ่ง สองตัวโอ้โหชุดทอง ไปก่อน นี่นี่นี่โอ้ไม่ถนัดเลย <laughs> ติดกำแพงด้วยติดเสา ดูก่อนอ้าวมันมาทางนี้ได้ ดูก่อน นี่ปรับก่อนขอแป๊บหนึ่ง หมอ มาแล้วมาแล้วนี่เนี่ย อู้หูหูหูเกือบตาย เฮ้ยเกือบตายเลย หนึ่ง ขอแป๊บนึงตายแล้ว เอออีกแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วมั้ง เออไปแล้วเออดีสวยงาม เมื่อกี้ผมเกือบจะพูดคำว่า สัตว์เอคอควายแล้ว นั่นแหละ ชาวเลนนั้นห้ามพูดคำนั้น ขุดบล็อกลงไปก่อนแล้วกัน เอื้อยเกือบตาย ถ้ามีเพชรนี่โชคดีมากเลย แต่ใครอาจจะเจอ จะไม่ค่อยมีก็ได้ อู้หู ผมได้ไอเทมที่ดีแล้วแหละ แต่ได้แค่เป็นเดียวอะ แต่อย่างนั้นก็ได้แหละ แล้วก็แอปเปิลทอง แอปเปิลทอง enchant ด้วย หืม ไม่ธรรมดา ก็ขยะเนาะ คนของโลกของคนตายเนาะ ขึ้นไปก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะบล็อกจะพอไหมอ่ะ ไม่พอ เรื่องอะไร เฮ้ย คนบล็อกคนแก่ โอ้โห ถ้าผมไม่มีไอ้เส้นใหญ่นะผมบอกไม่ได้อะ นี่ อ๋อ นี่ไง ขุดออกแป๊บนึง โอเคครับ ผมออกมาได้แล้ว